มันไหลไปตามร่องปากนะกว่าเนี้ย คลิปนี้ขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าอย่าดราม่ากันนะ คือแน็กได้กล่อง PR ของ RAD มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลิปสติกที่แบบดังมากๆ เป็นรุ่นฉ่ำวาวของเขา อันนี้ได้มาครบทุกสีเลย แต่ว่าแน็กลองดูแล้ว <laughs> เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทาแล้วไม่สวยเหมือนคนอื่นเขา แต่ว่ามันก็มีทั้งสีที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ชอบทั้งหมดเลย อันนี้เราได้คัดมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ไม่ชอบนะจ๊ะ 9 แท่งเลยทีเดียว กับสีที่เราชอบนะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 แท่งจ้า อยู่ใต้นี้อีกนะคะ เดี๋ยวมาเมาส์กันว่าเกิดอะไรขึ้น มาเริ่มจากอันที่ไม่ชอบก่อนละกันนะคะ อันเนี้ยเราลองดูแล้วนะ หลายๆสีเนี่ยจะมีปัญหาสำหรับปากเองที่เป็นคนที่ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ มีร่องปากนะคะ ปรากฏว่าทาไปแล้วเนี่ย pigment สีของเขามันตกร่อง มันเห็นเลยว่าน้องเขาไหลไปตามเส้นปากเรา คือมันเห็นชัด คือบางลิปสติกที่แน็กเคยลองพวกเนื้อฉ่ำมันก็มีบ้างนะที่เป็นแบบนี้ แต่ว่าเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวทาให้ดูสดๆเลย จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่า first impression เขาอะแก pigment มันชัดมาก แล้วมันกลบขอบปากคำได้ดีนะ เราเลือกเฉดสีมาได้ถูกเชียเฉดสีนี้นะ คือต่อให้เนื้อดีอ่ะแน็กก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่เฉดสีสำหรับตัวเองนะ ในกล้องจะเห็นไหม เห็นไหมว่า มันไหลไปตามร่องปากแน็กกว่าเนี้ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับสีที่แน็กชอบบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เป็นเบอร์01ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันรอดนะ ดู pigment ดิ พอจะเห็นความแตกต่างไหมคะ ว่าเบอร์01อันเนี้ยมันไม่ได้เห็นเป็นเส้นชัดเจนอะ นอกจากเบอร์01ที่รอดแล้วนะคะ ก็จะมีเบอร์03 08 แล้วก็เบอร์10ค่ะ ที่เราว่าทาออกมาแล้วสวยเลยนะจ๊ะ กับอีกประเภทหนึ่งอันนี้ชอบนะ จะเป็นสีเบอร์02 แล้วก็04ค่ะ เป็นประเภทแบบค่อนข้างมีความใส แต่ว่าจะใส่ประกาย glitter ที่แบบแกมาเล่นสวยมาก อันนี้เราลองทาทับพวกแบบลิปสีเข้มแล้วนะ ซึ่งดูนะ คือมันฉ่ำแล้วก็เล่นแสงสวยมาก อันนี้เบอร์02นะคะ เขาจะมีความประกายออกฟ้าๆนิดนึงอะ สวยอ่ะ ทำหน้าปกแบบ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กับรีวิวความรู้สึกหลังจากที่เราได้ลองตัวนี้ อันนี้พูดตามตรงเลยนะว่าก็แอบเซลล์นิดนึงว่าเฮ้ยทางแบรนด์เขาจะแบบตัดเราออกจาก list PR ไหมมันจะมีปัญหาเรื่อง connection อะไรใดๆหรือเปล่าเอเจนซี่อื่นหรือว่าแบรนด์อื่นมาเห็นปุ๊บจะรู้สึกว่าไม่อยากส่งของให้เราไหมมันก็แอบมีกลัวๆนะคะ แต่ว่าก็อยากจะรีวิวตามประสบการณ์จริงๆของแน็กที่เราลองแล้วเป็นแบบไหนรู้สึกอย่างไรก็อยากจะพูดออกมาตรงๆนะคะ <laughs> ก็นั่นแหละเนาะใครที่เคยใช้ตัวนี้ชอบไม่ชอบอะไรอย่างไรนะคะ มาแชร์กันได้เลยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะจ๊ะบาย